โอเคครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาได้แล้วครับ นี่เราลงมาจากข้างบนได้แล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรให้ ให้อ่าให้กังวลใจครับ เพราะว่าใส่หินคลุกเรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าสู่ อ่า แผนกทำความสะอาดล้อนะครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ เขาไม่ให้เราออกไปแบบล้อเลอะเทอะนะครับ อุ้ยอุ้ยลื่นไหมเนี่ย ลื่นไหมเนี่ย ลื่นไหมเนี่ย ลื่นไหม แผนกล้างครับ นี่แผนกล้าง เออ โบกแล้วโบกแล้ว เออ ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเอง อ้าว ล้างเลยครับ แผนกล้าง โอ้ยอยู่แค่สองคนเอง เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า เอาสะอาดสะอาดเลยเด้อ เอาสะอาดสะอาดเลยเด้อ <laughs> โอ้ มีแผนกล้างอย่างนี้น่ามาทุกวันเลย อันนี้เขมรเหรอ อ๋อ คนล้างก็เป็น เพื่อนบ้านนะครับ กัมพูชา โอ้ สุดจัดเลยครับ บริการดีมาก ขอไม่ให้ออกไปแบบเลอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะ ดินมันจะไปสลัดที่ถนนลาดยางนะครับ เกิดอันตรายต่อ การสัญจรนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่นะ แจ๋วเลย โอ้ยนิ่งนองมาทำไมนะ นิ่งนองจอดทำอะไรตรงนั้นน่ะนะ สุดจัดเลยครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้เดินมาแล้ว อาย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 
<laughs>
อะไร เดินมาหัวเราะอะไรฮิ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 
อาจจะเบิกตังค์หน่อยสักห้าร้อย
ฮะ
เบิกตังค์ห้าร้อย
โอ
ไว้ซื้อบุหรี่กินโอ้ซื้อบุหรี่สูบ
้ ไปซื้อบุหรี่กิน
<laughs> ซื้อบุหรี่สูบ
เบิกยังไงไม่มีเงินสดเลย
จริง
เดี๋ยวเอากับอาจารย์ชูเด้อ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวโอนเข้าให้อาจารย์ชู เออ เดี๋ยวโอนเข้าให้อาจารย์ชู วิ่งต่อไหมนี่
น่าจะ
วิ่งได้อยู่นะ
อืมมันต้องดูที่เทก่อน
บอกเออที่เทเนาะ
ใช่ ครับแต่แถวนี้มันวิ่งได้อยู่แถวนี้
ที่เทลงลงสระไม่ได้เนาะ
ครับ
เออมันลื่น
เมื่อกี้ผมไปผมก็เทอยู่ข้างบนนั่นแหละ
บอก
ใช่ครับ
ให้แมคโครเกาให้ปะ
โคน่าจะ รอให้อยู่
โอ้ดีเถอะวะ ล้างวันนี้แม่งมาแม่งทุกวันเลย
เขาล้างให้แต่โลดิ
เนี่ย มีพนักงานล้างให้สบายเลยโอ้ เมื่อกี้ไม่รอดเลยเจอดันตูด
ก็
จม สอบถามนิ่งนองหน่อยครับ มีคอมเมนต์มาว่านิ่งนองอ่ะ ล้างรถเอาหน้า
มี
เออ
ผมผมไม่ได้ล้างรถเอาหน้า
เออชี้แจงหน่อยดิ
ผมล้างรถเอาเงินด้วย
เออ
เออผมทำงานเอาเงิน
เออทำงานเอาเงิน
ผม นั่นแหละใจมันรักเนาะใจมันรักรถผมก็ต้องทำความสะอาดอยู่แล้วรถผม
เออใจมันรัก
ใช่ ผมไม่ได้ทำหน้าทำเอาหน้าเลย
เฮ้ยมีสาวด้วยเฮ้ย โน่นน่ะ เดินหน้าหน่อยน้อง นิ่งนองบอกไม่ได้เอาหน้าครับ นิ่งนองบอกเอาเงิน เอาเงินนะครับทุกท่านนะครับ หายข้องใจได้เลย โอ้เหยียบสายเลยบ่ดิ โอ้ เดินหน้าอีก เดินหน้าแค่นี้อ่ะ
ครับอันนี้แหละแค่นี้แหละ
ฮะ
พอหอมปากหอมคอได้ขับหน่อย
โอ้ สรุปแล้วไม่ได้ไม่ได้เอาหน้าเนาะ
ไม่ได้เอานะ
เอาเงินคักๆเออ
เอาเงินครับครับครับผม ทำงานเอาเงินครับ
นี่นะครับหายข้องใจได้เลยนะครับทุกคนครับ อันนี้สอบถามกับเจ้าตัวโดยตรงนะ เออ
ไหนผมล้างล้างเช็ดรถคันไหน
ฮะ
คันไหน
ไม่รู้เลย เขาว่านิ่งหนองทำเอาหน้าเท่าเก
เอ๊ะผมไม่เคยทำเอาหน้าท็อปเกที่ไหน โอ้
เอ
ใส่ร้ายผ้ม
ย โดนใส่ร้ายแล้วนิ่งนง
นั่นแหละผมอยู่บริษัทไหนผมก็ทำทำ
ใช่ไหม
ใช่ผมล้างเกือบทุกวันอ่ะโดนเถ้าแก่ด่าเจอซ้ำ
โอ้ เสร็จยัง เสร็จแล้ว เออแจ๋ว อ๋อเองเอาหกล้อมาล้างตรงนี้นะ ใช่ไหม
ใช่
โอ้แจ๋วเลยว่ะ สะอาดเลยดู
ให้เขาล้างล้างล้างล้อให้ให้มันสะอาดเฉยๆ
อืม
แล้วรถแล้วก็จะไปล้างอีกที่หนึ่ง
โอ้ สุดจัด
วันนี้ก็น่าจะไม่ได้วิ่งหรอกวิ่งพรุ่งนี้นั่นแหละ
พรุ่งนี้
ใช่
แน่นอนเขาเขาทำพื้นนี้ พื้นนี้ก็ทำให้มันเอียงลงไปนี่เนาะ
ใช่
เนี่ยให้มันเอียงลงไปโบ่มันเป็นบ่อบำบัดตรงนี้ เนี่ยครับเป็นบ่อบำบัด
ไม่ใช่โบโบประมาณดอกโบให้น้ำมันไหลลงเฉย
เออ บ่อให้น้ำไหลลง
ใช่นะ
แล้วก็ดูดเอาไอ้น้ำน้ำนมนี่แหละ
ครับดู
มาล้างคืน โอ้ แน่นอนแน่นอน
ความคิดนี่เจ๋ง
ยอดเลยอะ จัดไปสามสิบท่อนครับวันนี้ เต็มคาราเบล
อืม สามสิบเกินนั่นนี่
ฮะ
เกินนั่นนี่
เกินไหม
เกินแล้ว เอาให้คนประมาณยี่สิบเก้า
อันนี้มันท่อนละเท่าไหร่ ห้าร้อยโลได้ไหม
ก็ ได้ได้
ไอไอสิบล้อมาเอากี่ท่อน
สามสิบเหมือนกัน
สิบล้อนะ อันนี้มันสิบสองล้อเนาะ
นั่นแหละน่าจะไม่เกินหรอกมั้ง
เกินหรอก อู้สิบล้อใส่ไปสามสิบเลยบ่
ครับ
อู้ แต่วันนี้ไม่มีใครมาเอา
ไม่มี มีเจ้าเดียวครับ <laughs> มี
นี่มีเจ้าเดียวมาเอา ดีนะที่ตักให้น่ะ
นั่นแหละ
แม่งขึ้นไม่ถึงบนนู้นแล้วฝนตกเฉยเลย กลัวมาเสียเที่ยวอยู่
เสีย ถึงฝนตกก็ไม่เสียหรอก
ใช่ไหม
ได้เราเอาได้อยู่
เอาได้ใช่ไหม
ใช่ถ้ารถจมแล้วก็ไม่โกเขาเดินดันให้
อ๋อ
ไม่ดันก็ดึง
เออ อ่านแล้วมั้ง เดี๋ยวเขายังไม่บอกครับ
นี่พูดถึงมันแฉะๆนี้น่าจะฉีดเนาะฉีดน้ำ
อืม ห่วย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  เฮ้ย เน่า
โอ้ทำไมคันนี้ล้างนานแท้คันนี้ทำไมแป๊บเดียวเองไล่แล้ว น้ำมันเยอะ แล้วแล้วข้าวเรา
ฮะ
ข้าว
ก็เดี๋ยวพี่โอนมาให้
เนี่ย
อืม จานชู
เดี๋ยวไปเบิกเครดิตตรงนี้ก็
ฮะ
เมื่อเที่ยงก็เบิกเครดิตตรงนี้
เปิดเครดิต
ใช่เครดิตเอาฝาท้ายมัดจำไว้ก่อน
โอ้ เออ มาฝาท้ายมัดจำไว้
ใช่ถอดทิ้งอยู่ตรงนั้นแหละ
นั่นแหละ
แม่ค้าบอกว่าโอ้ว่าจะเอาฝาท้ายเอาไปขายแล้วเจ้าของเอามาก่อน
มัดจำฝาท้ายไว้ก่อน
มัดจำฝาท้าย
เราก็กินกินจน จนเสร็จงานแล้ว ฝาท้ายนั่นก็ทิ้งให้เขาไปเลย ไม่ต้องเอาใส่รถ
อะไรครับ
เพราะว่าฝาท้ายมันราคาไม่กี่บาทหรอก
อืม
แต่เรากินน่าจะหมดเยอะอยู่
หมดเยอะอยู่
<laughs> แม่ค้าขาดทุนเลย
ไม่เป็นไรเราเรานอนนอนเฝ้าเฝ้าร้านเขาด้วยไง
เออนอนเฝ้าร้าน
เออเราคิดค่าเฝ้าด้วย
คิดค่านอนเฝ้าวะ ตอนเช้าเลี้ยงข้าวเลยค่านอนเฝ้า
อืม
เออ เนี่ยไปก็ต้องไป รีบไปลงนะเนี่ย ต้องไปลงให้เสร็จเลยนะเนี่ยพรุ่งนี้จะได้ไหม เอาวันละเที่ยวพอ
เที่ยว ไม่พี่พี่เอาไปทำอะไร
ฮะ
พี่เอาไปทำอะไร
ไปวางไว้แหละ
ทำเป็นพื้น
อืม ไปวางไว้ ก็เอาไปวางไว้เฉยนี่แหละเผื่อได้ใช้งาน เผื่อหน้าฟงหน้าฝนตรงไหนมี อ่า คลองหักอะไรหักเอาไปอุดน้ำได้ดิใช่ไหม อืมอย่างดีเลย ไปกันน้ำได้
พาลูกพี่
ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวให้นิ้งนงขยับมาข้างหน้าอีก โอ้ แจ๋วเลยอ่ะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย